อันลูกพี่นี่บ่
เว้าคลิปนั่นคลิปนี้มักคลิปนั่นคลิปนี้อยู่
บ่ เออแฟนคลับ เพจไทยบ่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราอยู่กับช่องบ่าวเพ็ชร คดสะพานกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเนื้อ เนื้อย่าง เนื้อหมูย่างกันเนาะ มื้อนี้บ่าวบ่าวเพ็ชรมาเป็นตากล้องซื่อๆบ่ได้เว้าอิหยังดอก
บ่แม่นเนื้อหมูย่างเอาไหม
เสือ
ยาเนื้อเสือย่าง
เออเนื้อเสือย่างเนาะ มื้อนี้บ่าวเพ็ชรบ่ออกกล้องเนาะ
บ่ออกกล้อง
อ่าบ่ออกช่องให้ลูกพี่กับแม่พลอย เป็นผู้จัดการ ตอนนี้เป็นจังได
ได้
มา
ได้ดีอยู่ กำลังอั่นก่อไฟ
เอาคีบมาลูกพี่คีบมา
ลูกพี่เป็นคนย่างไปลูกไป
คีบมาย่างให้แม่นะ
ย่างสู่แม่กินมาเนี่ย
มื้อนี้ลูกพี่สิย่างสู่แม่พลอยกินนะครับ น้ำแรง
ให้แม่อันนั้นจักหน่อยบ่เอาจักซี่เลยบ่ลุกๆบ่
เหมือนสเต็ก
เดี๋ยวจะเฝ้าสนะ
เอาเดี๋ยวให้มันติดอีกก่อน
ให้มันนั่นก่อนเนาะเนาะเดี๋ยวให้ ให้ไฟมันเศร้าลูกก่อนเนาะพี่น้องเฮาค่อยย่างเบื้องด้านนะครับมันสิใหม่ก่อน
ใช้กันก็เว้าอยู่หั่นล่ะพ่อ
กดติดตามเลยเนาะ
ฮะ
เพื่อนลูกพี่อ่ะอันอันกระท่วงเจ้าบ่าวเพ็ชร คดสะพานนั่นล่ะติดตามมาหลาย
เพื่อนอันลูกพี่นี่บ่
เว้าคลิปนั่นคลิปนี้มักคลิปนั่นคลิปนี้อยู่
บ่ เออแฟนคลับ เพจไทยบ่เพจไทยให้แฟนคลับลูกพี่บ่
แฟนคลับลูกพี่
เออ
เพื่อนลูกพี่นะ
อืม
มาติดตามให้
ก็ ครับ เอามาคีบดูหน่อยมันสินั่นสินั่นหนึ่ง เล็กน้อยเด้อเล็กน้อยพริก ให้มันสุกเป็นฟังเป็นฟัง มันจะเสือนะโอ้พี่น้อง อย่างจริงเครื่องเดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าพริก
มันคือบ่ใหม่บ่
สุกเป็นฟังเป็นฟังแล้วก็ ไอ้ขึ้นทีเดียวพริกอีกแค่นึงครับย่างอีกฝั่งนึงครับเอาขึ้นเลย เป็นมีเดียมเลย ครับพี่น้อง นี่เนื้อเสือ เวลาหมักเนื้อเสือนะครับขั้นเฮ็ดแจ่วเพี้ยนะพี่น้องเอาใส่แต่เกลือนิดหน่อยแล้วก็ผงชูรสนะครับเท่านั้นพออย่างอื่นไม่ต้องใส่นะครับ หอมกระเทียมมันบ่ใส่เอาพริกพริกลูกพี่ได้ได้ละคุณนะ
โอ้ย
เออโถ
สเต็ก
วันนี้ลูกพี่เป็นโชว์ฝีมือให้ ให้แม่พลอย
เลี้ยงเลี้ยงบ่าวเพ็ชรกับแม่พลอย
ครับ
นะ
อืม ขยับเข้าไปอีกตัวนี้
แม่กินไปนำ ไปก็ย่างไป
บรรยากาศยามมื้อแลงเด้อพี่น้องอาจสิมืดนะนะครับ
ยามมื้อแลงก็ชมดูดาว
ตั้งกล้องก็บ่เป็นเด้อพี่น้องบ่าวเพ็ชรนะยามมื้อแลงมันสิออกเป็นมัวๆแหน่มืดๆแหน่นะกล้องบ่าวเพ็ชรผู้ใดรู้วิธีเซตค่ามันเป็นจั่งใดเซตค่าให้มันชัดเจนนั่น
นี่
คอมเมนต์มาบอก
เฮาเฮาได้พันซับแล้วเฮาสิฉลองซื้อรถใหม่
<laughs> เอาบอกบอกว่าให้พี่น้องฟังได้ซั่นน่ะ
ซื้อรถใหม่ เป็นรถใหม่ที่เฮาอัน อันว่าสิซื้อแล้ว ประมาณประมาณล้านกว่าบาทนี่ล่ะ
เฮ้ยเท่าใด
ฮะ
เท่าใด
ล้านเท่าใดวะ
ยี่ห้อหยัง
ยี่ห้อ เอ็ม จี
เอ็ม จี เนาะตอนนี้เขาจองไปแล้วแต่ท่านได้ได้อยู่
จองแล้ว ยังบ่ได้อีกประมาณอันอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเนาะอาทิตย์หน้านะครับลูกพี่เฉลยแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> รถอันเก่ามันแอร์มันตายแล้วบ่าวเพ็ชรนะครับกับแม่พลอยก็เลยกั้นใจเนาะพี่น้อง
มีซันรูฟพร้อม
ฮะ
ซันรูฟ
มีสรุปโอ้ย
ผู้ใดบ่รู้จักซันรูฟอันที่มันเปิดปิด เปิดหลังคาน่ะ
เออหลังคาเนาะ
เปิดหลังหลังคารถเด้บ่แม่นหลังคาบ้าน
ครับ ครับ <laughs> ขารถ
ลูกพี่ไปลองขี่มาแล้ว
ลองมาแล้ว
แม่นบ่
ลองแล้วเนาะ
สุดยอดเลย
มักบ่
มักอยู่
นับมือ
มีให้เลือกเพลงนำเลย
อ่า
ล้านเพลงล้านกว่าเพลงพู้นน่ะ
อยู่ในอันรถน่ะติ
อืม มีล้านกว่าเพลงพู้นน่ะแต่มันต้องใช้แอป
ในแอปนะ
พัดลมเขา
อันนี้เนื้อเฮากำลังย่างได้ที่แล้วนะครับ
เริ่มย่างได้ที่แล้ว
อันนี้ภูเขาไม่หน่อยนี่โอ้แม่โดนควันเต็มๆเลย
เอาขยับดูฝั่งทางนั้นดูไหนไป
โอ้
โอ้
โอ
ผล้ไฟนะครับพี่น้อง
นี่ชิ้นเด็ด อู้
ขยับเข้ามาใส่ไฟเออ
พี่
ตอนนี้เฮาสมัครไปแล้วนะครับ YouTube ก็ได้แต่ยังบ่ทันได้ตอบรับเด้อพี่น้องเอ้ย
YouTube ยังบ่ตอบ
ครับผ่านเกณฑ์ของเขาแล้วล่ะนะบางคลิปที่บ่าวเพ็ชรไปศึกษาไปเบิ่งนะเขาบอกว่าบางคลิปนี่สี่ห้ามื้อก็ตอบรับมาแล้วนะครับสำหรับอีเมลแต่อันอันนี้นี่ผ่านมาแล้วสองมื้อแล้วนะครับบ่าวเพ็ชรก็ยังรอลุ้นอยู่รอเมลจาก YouTube อยู่
อืม
นะครับว่าสิส่งมาตอนไหนนะครับก็ส่งมากอะก็สิสร้างรายได้ได้
สร้างรายได้
ครับ
เราสิเฮ็ดคลิปให้ดีกว่าเก่า
ครับเฮ็ดคลิปให้มีคุณภาพเนาะ
ถ้ามีเงินหลายๆจะซื้อคอมใหม่มาตัดต่อให้มันดีกว่าเก่า
ครับ
ซื้อคอมใหม่
<laughs> เอาเงินมันจะใช้หลายๆนะ
หืม
เงินมันจะใช้
เอาลงคลิปไหมจะดังไหม
อืม เออ ให้ผู้ติดตามเป็นเป็นแสนพุ่นแล้วลูก
อืมใครที่ซื้อคอมใหม่น่ะ
ค่อยสิได้ อันนี้มันมานั่งเฝ้าอะไรเนี่ย
มานั่งเป่า
กินน้ำวะ
มากิน
กินน้ำ
เบานี่
กินน้ำเฮา
มานี่
เป็นเบานี่เขากล้องไหม
อืม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่เบานี่
สวัสดีพี่น้องมาแล้วนะครับ
เอาได้แล้ววะ
ได้แล้ววะนั่น
ไปคลิป อย่างเงี้ยครับ
น้ำมันถึกน้ำบ่มันคือเลยแห้ง
มันมันมัน
มันน้ำมันลูก
น้ำมัน
น้ำมันมันเหี่ยใส่
ครับ
มันห่อน
มันจีฮ้อนนะครับอันนี้แม่พลอยให้แม่พลอยเป็นผู้
น่ะ
หั่น ลูกพี่นี่ทดลอง ชิม กับแจ่วเพี้ย แจ่วเพี้ย
เดี๋ยวเพียเก่า
ผักกับ
เบาเกือบมาแป๊บเดียวนะ
อืมบ่าวกึมไปซื้อ เครื่องดื่มอยู่
ไปซื้ออหยังอีกบ่
ครับ
อืมมากินน้ำ
ซื้อยาบำรุงสุขภาพ กินน้ำมื้อนี้บ่าวเพ็ชรกินน้ำบ่ได้ดอก
เอามาแม่ชิม
บ่เผ็ดอิ่มแล้วกินจุมาแล้ว
ครับ
นั่นมาละ
อืมชิม
ห่อนอยู่บ่
มืดมา
จิ้มให้พี่น้องดูมืดมืดมืดเอา
ยิ้มธรรมดาก่อน แซ่บก็สุดเทื่อ
<laughs> แซ่บก็สุดเครือ แซ่บ อืมบ่าวเพ็ชรชิมมันคือกันล่ะ ฮะเอากึมเมืองพี่ พี่
มันเกี่ยวไผบ่เนี่ย
บ่
แซ่บบ่ลูกพี่
แซ่บ
เอาใส่อีกไหมลูกพี่นะเอาใส่
เก็บใส่อีก
ย่างไปเรื่อยๆ
โอ้ผักไข่มันก็ใส่คืองามแท้
ไป ตลาด <laughs> ไม่เหมือนไหนแล้ว เห็นชัดเลย
ใส่ออมเนาะออมเนื้อ น้ำมันเนาะ
โอ้นิ่มนี่อยู่ลูกพี่ย่างพอดีเลย มันต้องใส่เครื่องย่างใส่แต่เกลือนะพี่น้อง
นุ่ม
นุ่มแซ่บหอม ใส่
ซุ้มนี่เฮ็ดให้มันนุ่มเลย
ใส่เกลือไม่ใช่รสชาติของเนื้อนะครับแต่ว่าคัน ใส่เครื่องปรุงหลายเนี่ยพี่น้องมันก็จะได้รสชาติของเครื่องปรุงหลายพด นิด
นี่ละ
เนาะ
เอาข้าวบ่
เอา เริ่มกินเขาละ
เอาเบากึมซิมดู
โอ้ อันนี้มักแต่เกลือป่ะครับ
มักแต่เกลือ ใส่แต่เกลือกับผงชูรสวางสอบนึงนี่แหละผงชูรส
อืม ครับ ออกเค็มนิดนึงแต่ว่าแซ่บ
เค็มยังไงแซ่บ เอาเอาเอาตบท้ายดูตบดูตบดู
กะ
ตบ ตบด้วยเครื่องเรื่องเครื่องบำรุงบำรุงสุขภาพ
บำรุงร่างกายเนาะ
บำรุงร่างกาย
กินข้าวแซ่บ
กินข้าวแซ่บพอกินข้าวแซ่บพี่น้องก่อนกินข้าว โอ้โห ดังขาปานนั้น
โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง
ลูกพี่เอาบ่ได้เนาะลูกพี่กินแต่โคก จนหนาไข่ละลูกพี่ เอาด้วยแม่พลอยด้วย แม่พลอยด้วย ไปกินแล้วแม่พลอยเอาด้วยนะครับพี่น้อง
มากินแล้ว
เยิ่ม แซ่บนะ อืมเสียงเบาเกินมันยำ
อืม แตง
มันแตงหนังกบกบเอาลูกพี่ด้วยกบกบด้วย
แกง
โอ้โห
ได้ยินกรอบคักบ่
กรอบกรอบเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
มันจะใหม่เด้อ
เอาหมุนเป็น แล้วฟ้าพริก พริกกันเป็นทาง ทำให้สุกเทีนึง
กำลังพอดี
สุกฟังหนึ่ง แล้วก็ค่อยพลิก
ไปกำลังพอดี
พลิกแล้วกัน ฟังหนึ่งเอาเลย อืม อืม
อืม
มานี่
เขาจะไปเอาเองนะให้เขามาส่งรถนะ
อืม
บอกพี่น้องด้วย
เขามาส่ง
เขาว่าบ่มีรถลากเขาสิขับมาให้อาจารย์เขาเลยครับ ให้เขามาส่งบ่
อืมเขามาส่งเองเลย
อืม อืม ครับ
ยังไงบ่เขาแซ่บ
บ่ ไปกินเบียร์แล้ว ทั้งสองแก้วละ
ออกคลิปออกคลิป
โอ้ยได้ปะ
นี่มันชุดที่สองนะครับเนี่ย
มาเก็บคนสะพาน
ชุดที่สอง
อ๋อนี่อันนี้นะ รับเชิญ
ที่แห่นี่บ่าวเพ็ชรเป็นคนลาว
เป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่งแหละ
เป็นลูกครึ่งไทยกับลาวเนาะ
ลาว เกิดเกิดลาว
ไทยคือกันบัดนี้ไทยกับครึ่งไม่อีกบัดนี้
อืมเครื่องมาอีก
เสือสายนะ
เออมันแต่เกลือกับเขาท่าด้วยเนาะ ลองบ่ลองท่าปลาแดกมาเบิ่งเนาะ
คัน
สูตรใหม่
นี่มันไหนนั่น มันสิได้กินแต่เนื้อนะ
อาปลาเด็กจ้ะ
มันได้กินน้ำเนื้อพร้อมนะ คันเราใส่เครื่องปรุงใส่หลายๆมันได้กลิ่นหอมฮอด
อืม
เป็นไง
เค็มจนเสือ
ไม่เกลืออะไร
ไม่เกลืออะไรเว้ย
บางตอนบางตอน
ตอน
มันมาควยเถอะ มาทัวถึง
อันนี้เขาก็ย่างเพิ่มอีกนะครับ
แต่ว่า
โอ้เพิ่มไปให้มันเรียนขีด
เนี่ย
กิน
ต้นมือนับ
กินย่างวะ
นับ
เอากินแล้วบ่สวนลุมหัน
ครับมันคุ้มขีดได้ไหมเอาเกียร์ขีดกับขีดรวดเนาะ
จักปีละ
มันเป็นพ่อของเจ้าบ่
แม่นอยู่บ่ หลังอยู่
แต่ว่ามันบ่ได้ใส่ปุ๋ยซื่อเอาคนไปใส่เบ็ดนี่เจอแท้
เอานี่
ตอนนี้เขาก็ ย่าง
โอ้ยังซี่ล่ะเนี่ย
สุดท้ายนะครับเบิดนะครับ ไปหุงปื้มเลยผมก็รู้นะครับพี่น้อง
สุดยอด
อ๋อ ไฟลุกขึ้นลุบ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 เลยลูกพี่ ได้แล้วนั่นนะเออได้แล้วนะ เริ่มใหม่แล้ว
อันนี้
นี่กัน
นี่พี่น้อง
ได้ไหม
ซอยจูเสือเนี่ยกินน้ำหมดเลย
มันหยาบบ่
เงินจะเจ้านะ
หยาบเคี่ยวบ่ได้เด้ต้องเคี่ยวข้างอีดีเด้ค่อยได้
บัดนี้คันผมยำบ่ขาดแล้วมันลืดบ่ได้ไหมมันติดรถ
ต้องเอา
มันเสียนออกนะ
หั่นอันน้อยๆใช่ไหม
อ๋อคีบแม่ลูกพี่พลิกแม่อันใดมันลุกนะ
คู่ตรงที่คู่ตรงห้ามไปกินนะแซ่บเลย ที่มีแต่ตับนะ อยู่สังคมนะ
โอ้ก้อยตับนะ
อืมก้อยตับเขาทาน
เอามันสุกอยู่ไว้ให้
โอ้มันน่ะโอ้มันบ่ได้ตับหลายเนาะ
อันนี้จะนะ
เนาะ คันได้จะตับมากเนาะ
เออก้อยตับ
แซ่บแซ่บสุดแล้วก้อยตับเนี่ย นุ่มข้อพร้อม
ก้อยตับ ก้อยตับเป็นยังไง
เอาตับมาหั่นก้อยน่ะ
โอ้คือคือเลาะกับ
ก้อยเนื้อคือก้อยเนื้อนี่ล่ะ
บ่ซั่นก็ไปใส่ปลาไหลเผ็ดมือเนาะ
อืมใส่ปลาไหลคือวะ
ใส่ปลาไหล
คือคือ คลิปต่อไปได้อพี่น้อง
ก้อยตับ
ของของของไอ้คู่ตุ่มมาละ
หลังจากคลิปนี้ ปลาไหล
ของนึงน่ะ
เดี๋ยวบ่าวกึมสิพาบ่าวเพ็ชรไปหาปลาไหล
ครับ ไปเจอพานพานพาน
<laughs> จิบหายเนี่ยปลาไหล
ชิบหายแท้ ผัดเผ็ดไปแล้วครับมือหนึ่งครับ
เออโอ้ผัดเผ็ดนี่มันลืมไปเนาะ
สิบสิบก็โตเลยละ
ลืมถือกล้องไปน้ำผัดเผ็ดนะ
เดี๋ยว
ไฟลุก
มื้ออื่นครับมื้ออื่น
อ่ามื้ออื่น
มันศุกร์พอดีมันหยุด
ไฟลุกเลยลูก
หลังเลิกงานเนาะครับเดี๋ยว
หลังเลิกงาน
เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรกับบ่าวกึมสิพาพี่น้อง ใส่ เบ็ดปลาไหล
ว่ามันสู้หลัง
โอ้
<laughs> หลอนกีกสิ
ร้อน
รถสุหลังมา เอา
อ๋ออันนี้นะครับลูกพี่
โอ้ยมื้อนั้น
คีบมาให้แม่พลอยเต็มเลย
โอ้ตะไคร้โทรหาเจ้าเนาะ
แล้ว
ไปยามผู้เดียวแฮ่งขี้ย้านอยู่
ใช่
โอ้ยโทรหาข่อยก็ไปแล้วแหละ ครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับน้องก็เริ่มอิ่มแล้วล่ะนะครับยังเหลือหลายคือเก่าอยู่
มัน
นะครับแซ่บนะครับ
แล้วพี่อิ่มละ
ลูกพี่ก็อิ่มแล้วนะครับผลไฟยังยังมีอีกส่วนหนึ่งยังย่างอยู่นะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเล็กๆนะครับกินข้าวแลงนำกัน
อยากให้ท่านผู้ชมดูครับ
อ่าของหมด
ขอบคุณที่ทุกคนที่ดูพากัน ดูจนจบนะครับ
ครับ เอาลูกพี่ลาพี่น้องดู
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับตะไคร้กดแชร์ให้ช่องบ่าวเพ็ชรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ